หนุ่มช่างไฟฟ้าได้รับแจ้งมาบอกช่วยมาเปลี่ยนหน่อยมิเตอร์มันเสียมิเตอร์เนี่ยอยู่ที่หมู่หกตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองนครนายก ก็คิดว่าเป็นงานง่ายๆไปเปลี่ยนมิเตอร์ไฟของปกติทำอยู่แล้วของคุ้นๆ ปรากฏคุณผู้ชมพอไปถึงหน้างานไปดูกันหน่อยว่ามิเตอร์มันอยู่ตรงไหนครับ
ยากแล้วเนี่ย
อันนั้นเปลี่ยนอยู่ตรงนู้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยถ่ายไว้ตอนเปลี่ยน คือคุณผู้ชมน้ำอ่ะมันล้อมรอบเสานะ แล้วมันไม่ได้มีแต่น้ำมันมีกกอีก ทั้งกกแห้ง กกเปียก กกเต็มไปหมดเลย คุณลุงใจดีบอกไอ้หนุ่มเอาเรือไป ลุงให้ยืมเรือพลาสติก แต่เรือมันก็ควรต้องลอยอยู่บนน้ำพอมันไปเจอกก
ค่ะ ก็ไปต่อไม่ได้
ก็ต้องขึ้นไปเหยียบเหยียบบนกกแล้วก็ขยับเรือเข้าไป ลำบากเนาะ คุณเจ๋งช่างไฟฟ้าให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบอกวันนั้นไปเปลี่ยนมิเตอร์ไฟให้ชาวบ้านแต่หน้างานเนี่ยก็อย่างที่พี่เห็นเลยครับแต่คุณลุงก็ใจดีเนาะเอาเรือให้ผม ก็เลยเข้าไปเปลี่ยนได้ ก็เป็นหน้าที่ที่ต้องทำ แม้จะเจองานยากขนาดไหน ก็ต้องทำนะเออมันเป็นหน้าที่ของเรา
จะไปเอามิเตอร์เก่าออกเอามิเตอร์ใหม่ไปใส่ไปใส่แทนเพราะว่ามิเตอร์มันชำรุดครับ
อ่า
แล้วคราวนี้หน้างานมันก็เต็มไปด้วยป่ากกเต็มไปด้วยน้ำเต็มไปด้วยแหน
อืม
ผมก็เลยไปขอยืมเรือของของคุณลุงคุณลุงเขาก็ใจดีครับเขาก็ใจดีมากเขาก็ช่วยยกเรือช่วยพายช่วยกันยกช่วยกันข้ามเกาะสองเกาะครับกว่าจะถึง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็คือ อันนี้แค่ไปเปลี่ยนมิเตอร์ไฟชำรุด
อืม
ไอ้คนจดเลขอะ ไปยังไงก่อนทุกเดือน
ยากมากเลยนะ ลำบากเลยนะเนี่ย อื้อฮือ
ไปยังไงก่อน คนจดมิเตอร์บอกอ้าวไอ้หนุ่มไปอีกฝั่งนึงสิถนนเข้าไปถึงเลย
เออ นะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ